เรามาดูโหลทั้งห้าขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ ขนาดที่หนึ่งนะครับ ความกว้างด้านหน้าห้านิ้ว ความลึกสี่นิ้ว ความสูงหกนิ้วนะครับ ขนาดนี้ก็ใบละสี่สิบบาทนะครับ มาดูขนาดที่สองกัน ขนาดที่สองนะครับ ความกว้างด้านหน้าหกนิ้ว ความลึกสี่นิ้วนะครับ ความสูงก็หกนิ้วเช่นกันนะครับ ขนาดนี้ก็ใบละสี่สิบห้าบาทนะครับ มาถึงขนาดที่สามนะครับ ความกว้างด้านหน้าสี่นิ้ว ความลึกสามนิ้ว ความสูงได้แปดนิ้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ใบละสี่สิบบาทนะครับ มาดูขนาดที่สี่กันเลย ขนาดที่สี่ความกว้างด้านหน้าห้านิ้ว ความลึกสามนิ้ว ความสูงได้แปดนิ้วเลยนะครับ ใบละสี่สิบห้าบาทนะครับ มาดูขนาดสุดท้ายกัน ขนาดที่ห้านะครับ ความกว้างด้านหน้าห้านิ้ว ความลึกสี่นิ้ว ความสูงแปดนิ้วเลยนะครับ ก็จะเลี้ยงปลากัดหางยาวฮับมูนได้ด้วยนะครับ ก็โหลเราก็จะเป็นกระจกสามมิลนะครับ ความหนาของกระจกสามมิล กาวซิลิโคนสีดำนะครับ เดี๋ยววันหลังเรามาดูโหลขนาดอื่นๆกันใหม่นะครับ ไปแล้วครับ